สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เราอยู่ในร้านข้าวมันไก่เจ้าอร่อย แล้วก็มีลูกค้าชาวจีนเดินเข้ามา เออจะสั่งอาหาร สถานการณ์แบบนี้เราน่าจะเจอกันได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ เกิดขึ้นได้บ่อยเลย โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหรือในกรุงเทพเอง
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองเอ่อแกะบทสนทนาสั้นๆ ระหว่างเจ้าของร้านคนไทยกับลูกค้าชาวจีนดูค่ะ เรามีสคริปต์พร้อมคำแปลคำอ่านพินอินมาให้ด้วย
อือฮึ
เป้าหมายเราวันนี้คือไม่ใช่แค่เข้าใจว่าเขาคุยอะไรกันนะคะ แต่เราอยากจะเน้นให้เรียนรู้วลีสำคัญสำคัญไปด้วยกันเลยผ่านการฟังซ้ำๆ
ครับผม
คือเราจะพูดวลีภาษาไทยแล้วตามด้วยภาษาจีนพร้อมพินอินอีกสองครั้งแบบนี้เลยค่ะ จะได้คุ้นหูคุ้นเสียงกันไปเลย
อ่า ดีเลยครับ วิธีนี้มันช่วยให้เราซึมซับทั้งเสียง ทั้งจังหวะของภาษาได้ดีขึ้นจริง ๆ ครับ เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์นั้นเลย
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเจ้าของร้านทักทายต้อนรับก่อนเลยนะคะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับ ทีนี้ภาษาจีนค่ะ你好欢迎光临ฟังอีกครั้งค่ะ你好欢迎光临
เป็นการเปิดบทสนทนาที่เป็นมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ สุภาพแล้วก็ต้อนรับดี
ใช่ค่ะ ทีนี้พอเข้ามาแล้วลูกค้าก็ต้องถามเนอะว่าร้านขายอะไรบ้าง ลองฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ขอถามหน่อยที่นี่ขายอะไรคะ มาฟังภาษาจีนกันค่ะ你好请问这里卖什么你好请问这里卖什么
เอ่อ ตรงนี้น่าสนใจนะครับคำว่าฉิงเว่นหรือฉิงเว่นเนี่ย
ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่แปลว่า ขอถามหน่อยตรงๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนมารยาทสากลเลยก็ว่าได้ ในการจะเริ่มถามคำถามอะไรสักอย่าง มันทำให้ดูนุ่มนวลขึ้นเยอะเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเป็นการเกริ่นก่อนถามสินะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
ที่นี่เราขายข้าวมันไก่ครับ มีไก่ต้ม ไก่ทอด แล้วก็มีน้ำซุปฟรีครับ ภาษาจีนนะคะ
这里卖海南鸡饭，有白斩鸡、炸鸡，还有免费汤哦。
ฟังอีกครั้งค่ะ这里卖海南鸡饭，有白斩鸡、炸鸡，还有免费汤。การบอกตัวเลือกชัดเจนแบบนี้ดี ไก่ต้ม ไก่ทอด แล้วก็มีไฮไลท์คือน้ำซุปฟรี อันเนี้ยช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่เลยครับคำว่าฟรีนี่ดึงดูดเสมอเลยนะครับ ทีนี้ลูกค้าก็ต้องอยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่า
อ๋อ อร่อยไหมคะ ภาษาจีนค่ะ
哦，好吃吗？
โอ้好吃吗อีกครั้งค่ะ
哦，好吃吗？
โอ้好吃吗เจ้าของร้านก็ต้องยืนยันความอร่อยหน่อยค่ะ
อร่อยแน่นอนครับทำสดใหม่ทุกวันเลย
ภาษาจีนค่ะ
当然好吃，每天新鲜现做的。
当然好吃，每天新鲜现做的。
ครับ การันตีคุณภาพกันไปเลย
งั้นฉันขอข้าวมันไก่ต้มหนึ่งจานได้ไหมคะ ภาษาจีนค่ะ
那我要一份白斩鸡饭，可以吗？那我要一份白斩鸡饭，可以吗？
มาถึงเรื่องสำคัญ เรื่องเงินเงินทองทอง ลูกค้าถามราคาก่อนเลย ราคาเท่าไหร่คะ ภาษาจีนค่ะ
多少钱？
อีกครั้งค่ะ
多少钱？
เจ้าของร้านก็บอกราคาไป จานละ ห้าสิบ บาทครับ ภาษาจีนค่ะ
一份五十泰铢，一份五十泰铢。
โอเค ราคาได้แล้ว ทีนี้ก็ถามเรื่องวิธีจ่ายเงิน จ่ายด้วยบัตรได้ไหมคะ ภาษาจีนค่ะ
好，我可以刷卡吗？好，我可以刷卡吗？
แต่คำตอบคือ ขออภัยครับ รับแต่เงินสดครับ ภาษาจีนค่ะ
不好意思，我们只收现金。不好意思，我们只收现金。
อ่า ประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับ เรื่องเงินสดหรือเชียนจินกับเชียนจิน กับการใช้บัตรชัวขาชัวกาเนี่ย
ครับ ยังไงครับ
มันสะท้อนความต่างได้เหมือนกันนะครับ คือในจีนอาจจะคุ้นกับการจ่ายผ่านมือถือหรือบัตรมากๆ แต่ว่าร้านค้าในไทย โดยเฉพาะร้านอาหารทั่วไปร้านเล็ก ๆ เนี่ย หลายที่ก็ยังเน้นเงินสดเป็นหลักอยู่
จริงด้วยครับ เจอบ่อยเลย
ครับ การถามก่อนแบบนี้เลยสำคัญมาก จะได้ไม่ติดขัดกันทั้งสองฝ่าย เป็นการปรับตัวเข้าหากันครับ เข้าใจเลยค่ะ ดีที่ลูกค้าเตรียมพร้อม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันมีเงินสดค่ะ ภาษาจีนค่ะ没问题我有现金没问题我有现金จ่ายเงินเรียบร้อย เจ้าของร้านก็เชิญนั่งรอค่ะ งั้นเชิญนั่งรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเอามาเสิร์ฟ ภาษาจีนค่ะ那请坐一下我马上送来那请坐一下我马上送来แล้วก็ปิดท้ายด้วยคำขอบคุณง่ายๆค่ะ ภาษาจีนค่ะ好的谢谢好的谢谢
อ่านอกเหนือจากบทสนทนาที่เราฟังซ้ำๆกันไปแล้วเนี่ย ในแหล่งข้อมูลของเราก็ยังมีคำศัพท์อื่น ๆ อีกนะครับ อย่างเช่น ไหหนันจีฟ่านก็คือข้าวมันไก่เนาะจ๋าจี้ไก่ทอด เตี่ยนชันสั่งอาหาร หรือตะเป้าที่แปลว่าใส่ถุงกลับบ้านเผื่อใครอยากจะเอาไปปรับใช้ครับ
ครับคำศัพท์พวกนี้ก็เอาไปต่อยอดได้อีกหลายสถานการณ์เลย
สรุปวันนี้เราก็ได้ไล่เรียงบทสนทนาในร้านอาหารกันไปตั้งแต่ทักทาย ถามไถ่ สั่ง จ่ายเงิน จนถึงขอบคุณ โดยเน้นฟังซ้ำๆทั้งไทยทั้งจีนเลยนะครับ
ครับ การฝึกซ้ำๆแบบนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย มันไม่ใช่แค่จำประโยคได้นะ แต่มันช่วยให้เราชินกับสำเนียง จังหวะ แล้วก็โครงสร้างภาษาจริง ๆ พอเราคุ้นเคยเราก็จะกล้าพูด กล้าสื่อสารมากขึ้น
ค่ะ งั้นวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองคิดกันดูนะครับว่า การที่เราพยายามจะสื่อสารด้วยภาษาท้องถิ่นของเขา แม้จะเป็นแค่ประโยคง่ายๆ ไม่กี่ประโยคเนี่ย มันจะช่วยเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ของเรากับคนท้องถิ่น หรือว่าเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเขาให้เราได้ยังไงบ้าง